ก็เลือกว่าเสร็จการออกกำลังกายผ่านไปเด็กก็จะรายงานนะครับ อัตราการเต้นหัวใจแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะ สินค้านะครับ ซึ่งที่ผมสั่งไปนะครับ ก็คือเป็น นาฬิกานะครับ นะครับ สินค้าอยู่ด้านในนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ สินค้ามีอยู่สองชิ้นนะครับ สินค้ามีอยู่สองชิ้นนะครับ Samsung Galaxy Fit Samsung Galaxy Fit สอง นะครับ นะครับ มีสองสีนะครับ ผมสั่งมาสองอัน สั่งมาสองอันนะครับ นะครับ สองอันนะครับ สีชมพูกับสีดำนะครับ fit สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตัว ทดสอบตัว fit สอง นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ สินค้านะครับ แพ็คมาอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมี ซีลนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกว่า ห้ามรับนะครับ ถ้าเกิดว่าซีลตัวนี้ขาดนะครับ ซีลสองฝั่งนะครับ แล้วผมจะ แกะมันออกนะครับ ตอนนี้ผมก็ แกะซีลออกนะครับ แล้วก็จะเปิดเข้าดูสินค้าด้านในนะครับ เข้าสู่ด้านในนะครับ เด้งออกมา โอ้ ต้องต้องถือดีๆนะครับ แป๊บหนึ่ง ใช้มือเดียวนะครับ มันก็เลยดูจะเกะกะสักหน่อยนะครับ นี่ครับ ข้างในก็จะเป็น Smart Watch นะครับ fit สอง สีดำนะครับ ยกขึ้นมานะครับ อืม จะเปิดให้ทำงานยังไงเนาะทีนี้ เราจะเปิดให้ทำงานยังไง ต้องดูในคู่มือนะครับ ว่าคู่มือเขา เขาให้ทำงานยังไงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า วางสินค้าไว้ก่อนนะครับ มี serial มี number ใบรับประกันนะครับ เข้าไปด้านในนะครับ ด้านในจะมีอะไร ด้านในนี้ก็จะมี อ่า ข้างในก็จะเป็น น่าจะเป็น อ่า ด้านในนะครับ จะเป็นที่ชาร์จนะครับ แกะออกมาดู อ่าครับ ด้านในก็จะเป็นที่ชาร์จพร้อมกับคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งาน ที่ชาร์จ ที่ชาร์จพร้อมกับคู่มือการใช้งานนะครับ นี่ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จเอาไว้วางนะครับ แล้วก็ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะมีทั้งภาษาไทย และก็ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น ใบรับประกันนะครับ นี่คือสิ่งของที่อยู่ในกล่องนะครับ อ่าก็ ก็หมดแล้วนะครับ ในกล่องก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวของนาฬิกากันก่อนนะครับ ตัวนาฬิกานะครับ ก็ขนาดก็พอดีนะครับ สวยงามนะครับ มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านในนะครับ ตัวนาฬิกา เดี๋ยว ผมจะดูในคู่มือก่อนครับว่าการใช้งานก่อนเริ่มต้นใช้งานเนี่ย จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะใช้งานได้นะครับ นะครับ จากการที่ดูในคู่มือแล้วนะครับ ตัว นาฬิกาตัวนี้นะครับ จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อ มีการ ชาร์จนะครับ ที่แท่นชาร์จ เครื่องก็จะเปิดปิด เครื่องก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ โดยการเสียบเข้าที่แท่นชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อเข้าที่แท่นชาร์จกันนะครับ ตัวนี้นะครับ จะต่อเข้ากับที่แท่นชาร์จ ว่าเครื่องจะทำงานยังไงนะครับ สักครู่นะครับ เมื่อผมเสียบเข้ากับแท่นชาร์จนะครับ เครื่องก็จะเปิดโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็โทรศัพท์ Samsung ของผมก็เริ่ม ทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์โดยทันทีนะครับ มันก็เจอชื่อเลยนะครับ มันเป็นชื่อ ดี เจ็ด เอฟ เอฟ เดี๋ยวผมจะตั้งเครื่องใหม่นะครับ การตั้งค่าที่มือถือ
การเชื่อมต่อกับสายรัดนะครับ ก็จะต้องใช้โปรแกรม Galaxy Wearable นะครับ เพื่อที่จะทำการเชื่อมต่อนะครับ กับสายรัดข้อมือนะครับ เมื่อเราทำการค้นหาก็จะเจอ Galaxy Fit นะครับ จากนั้นเรากดเชื่อมต่อเลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ มันก็จะมาที่หน้า เชื่อมต่อนะครับ เราก็กดที่เชื่อมต่อ เมื่อการเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ โปรแกรมก็จะเข้า มาตรง หน้าแสดงรายการของ Galaxy Fit สอง นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆให้เราเลือกนะครับ เราก็จะดูที่ คุณสมบัตินะครับ ก็จะเห็นว่า Galaxy Fit เชื่อมต่อแล้วนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ในหน้า ของโปรแกรม Galaxy Fit นี้นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดนะครับ การปลุกสภาพอากาศ การล้างมือนะครับ ตอนนี้ผมจะเพิ่มวิดเจ็ตนะครับ ก็คือจะเพิ่ม การทำงานต่างๆนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นการตรวจสอบการนอนหลับปฏิทินอัตราการเต้นของหัวใจ ควบคุมเพลงนะครับ เรากดบวกเข้าไปก็จะขึ้นมาที่ด้านบนนะครับ เมนูที่เราเลือกก็จะขึ้นมาด้านบนแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ อันนี้คือเมนูเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับ มันก็จะบอกแบตเตอรี่นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกานะครับ โดยจะมีให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ ทั้งที่เป็นแบบสีสันตัวหนังสือตัวใหญ่แล้วก็แบบอนาล็อกก็มีนะครับ เราสามารถให้แสดงแบตเตอรี่พร้อมกับจำนวนก้าวหรือเวลากับจำนวนก้าวอย่างเดียวก็ได้นะครับ เมื่อเรากดนะครับ มันก็จะเลือกให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ และเราก็สามารถที่จะเข้าไปที่โปรแกรม Samsung Health นะครับ ซึ่งจะต้องใช้ควบคู่กับโปรแกรม Galaxy Wearable นะครับ หรือใช้กับสายรัดข้อมือนะครับ เพื่อที่จะดูจำนวนก้าวของเรานะครับ มันก็จะแสดงค่าต่างๆให้เรานะครับ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ สำหรับโปรแกรม Galaxy Wearable นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store นะครับ ซึ่งก็จะดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ สามารถใช้ได้กับมือถือ Android ตั้งแต่เวอร์ชันห้า ขึ้นไปนะครับ จากที่ผมอ่านในคู่มือนะครับ คือตอนนี้นะครับผมก็ลองใช้กับโทรศัพท์ Samsung Note แปด นะครับ ก็มันก็จะมีโปรแกรม Galaxy Wearable มาให้เลยนะครับ แล้วก็มีโปรแกรม Samsung Health มาให้นะครับ ก็จะสะดวกนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีการให้ติดตั้งปลั๊กอินของ Samsung Galaxy Fit นะครับสำหรับการใช้งานกับมือถือ Android ค่ายอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ของ Samsung นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรม Galaxy Wearable มาลงก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับสายรัดข้อมือนะครับ Samsung Galaxy Fit สอง นะครับ มันก็จะทำการค้นหาปลั๊กอิน แล้วก็การอัปเดตต่างๆ มาให้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะครับ เราก็สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ การใช้งานนะครับ เราจะต้องติดตั้งโปรแกรม Samsung Health นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยในการเก็บข้อมูลให้เรานะครับ ซึ่ง Galaxy Fit จะเก็บข้อมูลได้แค่ เจ็ด วันนะครับ แล้วก็จะทำการลบข้อมูลออกนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะรีวิวนะครับ ตัวสายรัดข้อมือนะครับ Samsung Galaxy Fit สอง นะครับ ซึ่ง นี่คือหน้าหน้าตาของตัว อุปกรณ์นะครับ แล้วก็มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ การใช้สายรัดนะครับ นะครับ ก็รัดให้มันพอดีนะครับ มันจะมีช่อง ให้เราได้ใส่ได้พอดีนะครับ มันจะมีการตั้งค่าว่าเวลาเราเงยขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นเวลาขึ้นแสดงทันทีนะครับ เราก็สามารถที่จะ กดนะครับ มันจะมีปุ่ม Home อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ปุ่ม Home นะครับ เราสามารถที่จะกดปัด ปัดนะครับ ปัดเลื่อน มันก็จะมี อันนี้ครับ การก้าวนะครับ ก้าวหัวใจนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ในหน้า ซึ่งเป็นวิดเจ็ตที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ จากโปรแกรมนะครับ แล้วก็มีการออกกำลังกายนะครับ เราสามารถเพิ่มการออกกำลังกายได้นะครับ จาก โปรแกรม Samsung Wearable นะครับ เราก็จะเพิ่ม ตัวการออกกำลังกายไว้ให้ติดตามการออกกำลังกายของเราได้นะครับ นะครับ มันก็เริ่มจากเวลา นะครับ ก็จะบอกปริมาณแคลอรี่อะไรต่างๆนะครับ เรากดที่ปุ่ม Home นะครับ มันจะมีปุ่ม Home อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กดนะครับ ก็เลือกว่าเสร็จการออกกำลังกายผ่านไปเด็กก็จะรายงานนะครับ อัตราการเต้นหัวใจแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ นะครับ การออกกำลังกายนะครับ วัดอัตราความเครียดนะครับ ความเครียดของเรานะครับ ก็วัดได้นะครับ แล้วก็ อากาศนะครับ พยากรณ์อากาศ มีนะครับ จับเวลา มี การล้างมือนะครับ ตัวนี้จะ บอกการล้างมือนะครับ ช่วงโควิดนะครับ ว่าเราจะล้างมือตอนไหนบ้างนะครับ ตั้งเวลาล้างมือนะครับ เพื่อความ ปลอดภัยจากโควิดนะครับ กำหนดจำนวนครั้งในการล้างมือนะครับ แล้วก็วัดอัตราการนอนนะครับ ซึ่ง การนอนนี้นะครับ รายละเอียดของการนอนนะครับ จะอยู่ที่ Samsung Health นะครับ เราจะเชื่อมต่อเข้ากับ Samsung Health นะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ มี นะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนนะครับ สามารถที่กำหนดว่าใช้แจ้งเตือนการโทรข้อความนะครับ หรือแจ้งเตือนไลน์ก็ได้นะครับ นี่คือ การใช้งานที่ตัวอุปกรณ์นะครับ นอกจากนั้นครับก็จะมีเมนูการควบคุมนะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ มันก็จะมีเมนูควบคุมนะครับ เราปัดลงมานะครับ มันก็จะมีการปรับความสว่างนะครับ ปรับความสว่างมากน้อยนะครับ ขึ้นลงก็คือมากและน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับความสว่างนะครับ แล้วก็นี่ครับ สามารถควบคุม เพลงได้นะครับ สามารถควบคุมว่าจะได้ให้เล่นเพลงนะครับ เลื่อนเพลงได้นะครับ เปิด ลดเสียงเสียงดังเสียงค่อยได้นะครับ แล้วก็ นะครับตั้งสั่น การตั้งสั่นการค้นหาโทรศัพท์นะครับ ค้นหาโทรศัพท์ที่เชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ โหมด โหมดกันน้ำนะครับ ล็อกล็อกกันน้ำนะครับตรงนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นล็อกกันน้ำนะครับ แล้วก็ค้นหาโทรศัพท์นะครับ แล้วก็โหมดห้ามรบกวนนะครับ เวลากลางคืนเวลาเรายก หน้าจอขึ้นมานะครับ ถ้าเรากดตัวนี้ก็คือหน้าจอจะไม่สว่างนะครับ นะครับ คือเมนูการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถที่จะ restart ตัว สายรัดข้อมือได้นะครับ restart นะครับ นะครับ การใช้งานคร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้า ชอบนะครับก็กด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ